สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง ถึงพระรัตนตรัย อยู่ไกลก็เหมือนใกล้ บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวัง สิ่งที่ยังไม่มาถึง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ควรเพียรควรทำเสียในวันนี้แหละ เพราะใครเล่าจะพึงรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ การผัดเพี้ยนต่อพญามัจจุราชผู้เสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มี มุนีผู้สงบระงับ ย่อมกล่าวสรรเสริญ บุคคลผู้มีธรรม เป็นเครื่องอยู่ มีความเพียรเผากิเลส ไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืน ศูนย์กลางกายเป็นที่ปลอดภัยที่สุดในวัฏสงสาร และเป็นทางมาแห่งบุญกุศลอันไม่มีประมาณ ภัยทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นภัยในชีวิต ภัยในอบาย และภัยที่ชาวโลกทั้งหลายมองว่าน่ากลัวที่สุด คือมรณะภัยจากความตาย และความทุกข์ทรมานหลังความตาย แต่เมื่อเข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งสิงสถิตอยู่ที่ศูนย์กลางกายแล้ว ภัยทั้งหลายเหล่านั้นจะไม่มีทางทำอะไรทำอันตรายใดๆได้เลย และเราจะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับภัยเหล่านั้นได้อย่างองอาจกล้าหาญ โดยไม่หวั่นไหวเกรงกลัวแต่ประการใด อย่างเราเข้าถึงพระรัตนตรัย ท่านจะช่วยให้เราขจัดทุกโศกโรคภัยได้ และที่สำคัญยังเป็นแหล่งกำเนิดแห่งบุญกุศลอันยิ่งใหญ่อีกด้วย เพราะพระรัตนตรัยเป็นศูนย์รวมของความดีของอานุภาพที่ไม่มีประมาณ เป็นทางไหลผ่านของสายธารแห่งบุญที่มุ่งมาสู่มนุษย์ได้อย่างเต็มที่ ฉะนั้นเราควรให้ความสำคัญ กับศูนย์กลางกายและพระรัตนตรัยในตัว โดยหมั่นเจริญสมาธิภาวนาให้มากๆ แล้วเราจะได้ที่พึ่งอันเกษมที่มาแห่งบุญใหญ่อีกด้วย มีวาระแห่งพุทธพจน์ที่ปรากฏในทุตกนิกาย อปทาน ความว่า บุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ ไม่งอนแง่น ไม่คลอนแคลนบุคคลนั้น เมื่อรู้แจ้งธรรมนั้นแล้ว ควรเจริญธรรมนั้นไว้เนืองๆ ความเพียรควรทำเสียในวันนี้ เพราะใครเล่าจะพึงรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ การผัดเพี้ยนต่อพญามารผู้มีเสนาใหญ่ นั้นย่อมไม่มี มุนีผู้สงบระงับ ย่อมกล่าวสรรเสริญบุคคลผู้มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ มีความเพียรเผากิเลสไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืน การเจริญภาวนาในปัจจุบันนี้ เริ่มเป็นที่นิยมแพร่หลายกันโดยทั่วไป เราสามารถจะทำสมาธิที่ไหนก็ได้ ที่ทำแล้วใจสงบหยุดนิ่งได้เร็ว เพราะความเพียรปรารภเมื่อใด ผลของความเพียรก็ย่อมปรากฏแก่ผู้นั้น และจะเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดแก่สรรพสัตว์ที่ไม่มีประมาณอีกด้วย ดังเรื่องของพระโรสมิง พระโรสกังคียเถระ ที่ท่านทำความเพียรอย่างแรงกล้าและสม่ำเสมอ ในที่สุดท่านก็ได้ดื่มด่ำรสแห่งพระธรรม ซึ่งเลิศกว่ารสทั้งปวง มีเรื่องอยู่ว่าในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่ากัสสปะพระเถระรูปนี้ ท่านได้บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ การบังเกิดในภพชาตินี้ ท่านมีสหายอยู่คนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่า จันทนะ หลังจากที่ท่านทั้งสอง ได้ฟังพระธรรมเทศนา จากพระบรมศาสดาแล้ว ก็มีจิตเลื่อมใส จึงตัดสินใจออกบวช ท่านทั้งสองได้รักษา สมณสัญญา จนตลอดชีวิต เมื่อละจากอัตภาพนั้นไป ได้เสวยทิพสุขในสุคติโลกสวรรค์ ในหนึ่งพุทธันดร ในพุทธรูบาทกาลนี้ พระ โลมสกังคียะเถระ ได้มาบังเกิดในตระกูลสักยะ ส่วนสหายของท่านได้ไปบังเกิด เป็นเทพบุตรอยู่ในภพดาวดึงส์ ท่านเห็นอิทธิปาฏิหาริย์ ฝนโบกขรณี พันสะ ที่พระผู้มีพระเจ้า ทรงกระทำข่มมานะ ของพวกเจ้าสักยะ แสดงพระธรรมคือ เวสสันดรชาดกเมื่อมี เมื่อใจเลื่อมใสจึงขอบวชในพระพุทธศาสนา มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนา คือ ภัทเทกรัตนสูตร แล้วปลีกตัววิเวกอยู่ในป่า ท่านระลึกถึงเทศนา คำสอน ในภัทเทกรัตนสูตรนั้น โดยส่งญาณไปตามลำดับของ พระธรรมเทศนา ตั้งใจเจริญวิปัสสนา จนในที่สุด ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ครั้นท่านได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว ก็ระลึกถึงบุพกรรมของตน จึงเกิดความโสมนัสใจ ได้ประกาศเรื่องราวที่ตนเคยประพฤติมาแล้ว ในกาลก่อน ในภัทรกัปนี้ พระพุทธเจ้าพระนามว่า กัสสปะ ผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระธรรม มีพระยศใหญ่ ประเสริฐกว่านักปราชญ์ได้เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว ครั้งนั้น เราและสหายชื่อว่า จันทะ ได้บรรพชา ในพระพุทธศาสนา บำเพ็ญกิจพระศาสนาไว้เป็นอันมาก ได้ทำหน้าที่ชี้ทางสว่าง ให้กับชาวโลกทั้งหลาย พอจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ก็เข้าถึงสวรรค์ชั้นดุสิต ซึ่งเป็นชั้นที่ผู้มีบุญ อย่างเช่น พระบรมโพธิสัตว์อาศัยอยู่ สวรรค์ชั้นนี้ จะมีทั้ง นิยตโพธิสัตว์ นิยยศโพธิสัตว์และผู้ที่มีบุญทั่วไปกำลังบุญมากพอก็จะอยู่ในชั้นนี้ แม้ผู้ที่เป็นนักบวชสร้างบารมีทั้งหลาย ก็จะมาอยู่ชั้นนี้กันเป็นจำนวนมาก อย่างเช่น ท่านธรรมิกะอุบาสกเป็นต้น เทวบุตรชั้นสอง เทวบุตรทั้งสองได้เสวยบุญ ได้เสวยสุขบนสวรรค์อยู่ยาวนาน ครั้นจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตแล้ว จันทะจันทนะเทพบุตรก็เข้าถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ต่อในคราวที่พระกาทายีเถระ พระการุทายีเถระ เชิญเสด็จพระผู้มีพระเจ้ามาถึงกรุงกบิลพัส เพื่อจะทรงอนุเคราะห์เจ้าสักยะทั้งหลาย สมัยนั้น พวกเจ้าสักยะมีมานะจัด ไม่รู้จักคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นคนกระด้าง เพราะชาติไม่เอื้อเฟื้อ ไม่นอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงทราบความดำริของสักยะเหล่านั้น จึงเสด็จจงกรมในอากาศโปรยธุลีพระบาทให้ตกลงมา เหมือนเมฆยังฝนให้ตกแล้ว เหมือนเปลวไฟที่ลุกโพลง มีเถ้าธุลีตกลงมาฉะนั้น ทรงแสดงพระรูปที่ไม่กระสับกระส่าย แล้วทรงหายไปอีก หรือปาฏิหาริย์พระองค์เดียวให้เป็นหลายองค์ก็ได้ แล้วกลับเป็นองค์เดียวอีก ทรงแสดงความมืดและสว่าง ทรงทำปาฏิหาริย์มากมาย ทรงปราบเหล่าพระญาติให้หมดมานะด้วยพุทธานุภาพ ขณะนั้น มหาเมฆอันตั้งขึ้นในทวีปทั้งสี่ ได้ยังฝนโบกขรณีให้ตกลงมา ได้ตรัสเทศนาเวสสันดรชาดกว่าด้วยการสร้างมหาทานควรมีครั้งยิ่งใหญ่ ที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงกระทำเหล่าสักยะทุกๆพระองค์ ได้ละมานะทิฏฐิอันจากชาติตระกูลได้แล้ว จึงถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเป็นสรณะ ในการนั้นพระเจ้าสุโธทนะ ได้ตรัสว่า ข้าแต่พระองค์ผู้มีปัญญาเสมอด้วยแผ่นดิน มีจักษุโดยรอบครั้งนี้ เป็นครั้งที่สามที่หม่อมฉันถวายบังคม พระบาททั้งสอง ของพระองค์ คือในครั้งที่พระองค์เองประสูติแล้วเกิดแผ่นดินไหว หม่อมฉันได้ถวายบังคม และครั้งที่มี พระราชพิธีแรกนาขวัญ เงาไม้หว้า อันเป็นที่ประทับของพระองค์ ไม่เอนเอียงไป หม่อมฉันก็ได้ถวายบังคมพระองค์ ในครั้งนั้น พระโลสกังคียะเถระ มีบุญตาได้เห็นพุทธานุภาพนั้น เกิดอัศจรรย์ใจ จึงได้บรรพชาเป็นคนบูชามารดา จึงได้อาศัย อยู่ในกรุงกบิลพัสดุ์นั่นเอง พอได้ไม่นาน จันทเทพบุตร ได้เข้ามาถามถึงในแห่ง ผู้มีราตรีเดียว เจริญทั้งโดยย่อและพิสดาร ท่านถูกจันทนะเทพบุตร เข้ามาถามแล้ว ก็เข้าไปเฝ้า พระบรมศาสดา ได้สดับ ภัทเทกะ รัตนสูตร แล้วเป็นผู้สลดในใจ ปรารถนาจะไปอยู่ในป่า จึงบอกลามารดาว่า จักอยู่ในป่าแต่ผู้เดียว แต่ถูกมารดาห้ามปรามว่า พระลูกชายเป็นเป็นคน ละเอียดอ่อนจะอยู่ได้หรือ ท่านก็ตอบว่า อาตมาจะทำกิเลสดุจยคา ให้แหลกละเอียดด้วยใจ พอกพูนวิเวก ขอโยมแม่ อย่าได้เป็นห่วงเลย ท่านเข้าป่าไปหาความสงบ นึกถึงคำสอนของ พระผู้พิชิตมารคือ เพทกะรัตนสูตร มีใจ ที่มีใจความย่อว่า ผู้มีปัญญาไม่ควรคำนึงถึง สิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง สิ่งใดที่ล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็ละไปแล้ว และสิ่งใด ที่ยังมาไม่ถึง สิ่งนั้นก็ยังมาไม่ถึง นั่นแลว่าผู้มีราตรีเดียวเจริญ เราเผาผลาญกิเลส ทั้งแล้วทั้งหลายได้ ด้วยการปฏิบัติตามพุทธโอวาทอย่างเคร่งครัด คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราได้ทำให้เสร็จแล้ว เราจะเห็นได้ว่า ผู้ที่อยู่ไกล ในป่า ห่างจากพระบรมศาสดา ก็เหมือนอยู่ใกล้ เพราะว่า ถ้าคนที่อยู่ใกล้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ใส่ใจ ที่จะนำ พระธรรมคำสอนของพระองค์ มาประพฤติปฏิบัติ แต่กลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม ผู้คนเหล่านั้นก็ชื่อว่า อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล และไม่ใช่ อยู่ไกลธรรมดา ส่วนผู้ที่อยู่ใกล้อยู่ไกล ก็เหมือนอยู่ใกล้นั้น คือผู้ที่เคยได้ยิน ได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ไม่นิ่งเฉย จดจำสิ่งเหล่านั้น มาประพฤติปฏิบัติตาม จนได้ดื่มรสพระธรรม รสแห่งความสุขที่แท้จริง และกำจัดกิเลสให้หมดสิ้นไป ได้ในที่สุด เหมือนพระเถระองค์นี้ ที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติตาม โอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเราก็เหมือนกัน เราเป็นชาวพุทธ เป็นพุทธศาสนิกชน เป็นสาวกของพระศาสดา ก็ต้องหมั่นทำความ ตามโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้มากเข้าไว้ โดยเฉพาะการทำทานรักษาศีล และการเจริญภาวนา พยายาม ทำให้เต็มที่ สม่ำเสมอ แล้วเรา จะเป็นผู้หนึ่งที่อยู่ใกล้ พระพุทธองค์ เมื่อได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ก็เหมือนได้นั่งใกล้ อยู่เฉพาะพระพักตร์ของ พระพุทธองค์ทีเดียว ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ